กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม เอ่อ อะไรนะ ลืมชื่อแล้วว่ะ Rolling Sky ครับผม Rolling Sky นะท่านผู้ชม วันนี้เราจะชมมันกับแบบแนวตั้งนะฮะเพราะเกมนี้มันเกมตั้งนะครับผม มาดูกันเลยนะฮะ วันนี้เราจะเล่นให้ครบทุกด่านเลยนะฮะ ด่านละสองครั้งนะครับผมท่านผู้ชม ไปเลย อันนี้ด่านแรกนะ เราต้องใช้สมาธิมากครับผมด่านแรก ค่อยไปนะค่อยๆไป แล้วก็ไปทางนี้นะฮะ ถ้าใครอยากโหลดเกมนี้นะครับพิมพ์พิมพ์เข้าไปที่ Play Store ได้เลยนะครับ พิมพ์ว่า Rolling Sky นะ R O L L ไม่รู้เหมือนกันนะ L I N G มั้ง นะครับผมท่านผู้ชม ไปพิมพ์ดูนะครับผมโหลดได้เลย แต่ผมแต่ผมจะไม่ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะฮะต้องท่านผู้ชมต้องไปโหลดกันเองนะท่านผู้ชม แต่คงไม่มีคนดูหรอก ต้องขอบอกว่าเกม Rolling Sky เนี่ย ผมก็ไม่ผมผมก็ไม่เป็น ก็ไม่ได้เป็นคนเล่นคนแรกหรอกนะฮะ ตอนนั้นอ่ะผมเห็นเพื่อนมันเล่นกัน ก็เลยอยากรู้ไงว่ามันเป็นยังไงก็เลยมาเล่นเนี่ยครับผม ช่วงนี้ก็ยังปิดเทอมอยู่นะครับผม แต่ถ้าผมเล่นได้หนึ่งร้อยผมจะไปเล่นรอบที่สองนะฮะ เรียบร้อยครับผม ได้ร้อยเราก็ไปด่านสองเลยครับผม ด่านสองผมว่าผมตายนะ นะครับท่านผู้ชม ค่อยๆไปครับผมไม่ต้องยากไม่ต้องเย็น อ้าว อะไรอะไรอะไรมันก็พลาดกันได้ครับผมท่านผู้ชม มาเอากันใหม่ครับผมอะไรอะไรมันก็พลาดกันได้นะ คราวนี้ไม่พลาดครับผม จบ ขออีกครั้งหนึ่งครับผม อัดกล้องแล้วมันขี้อายครับผมครับผมท่านคัตเตอร์นี่ ไปดูกันต่อเลยนะ เยี่ยมผ่านแล้วมาเลย เปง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  โอ้ยต้องรอครับผมท่านผู้ชมงั้นขอตัดไปเลยนะครับผมนะ มาลุยกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชม ที่เหลือแค่รอนะฮะ บาย ไปเลย ลบเรียบร้อย หูเสียง แปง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  แปงแปง อ้าวไม่ได้ครับผม มาต่อเลยจะมาจะมา จะมา ขออีกรอบนึงครับผม อันนี้คือรอบสุดท้ายแล้วนะ ผมต้องผ่านไปให้ได้ใครทุกคนต้องมีจิตวิญญาณใช่ไหมฮะ ผมก็ต้องมีจิตวิญญาณใน ความเร่าร้อนของผมอยู่นะฮะ เย็นนี้ผมจะไปกินทาโกยากินะฮะ รับรองว่าทุกคนต้องน้ำลายไหลแน่นอนนะหลังจากผมลงคลิปนี้เสร็จนะฮะ ไปไป หลังจากที่ผมลงคลิปนี้เสร็จนะฮะ ผมจะให้ทุกคนนะฮะ มาดูผมกินทาโกยากินะแล้วผมจะทำ รายการรีวิวนะฮะ แต่นี้มันยากจริงครับผมท่านผู้ชม มันต้องใช้สมาธิมากด่านนี้ ไปผมไปด่านต่อไปกันเลย ด่านต่อไปครับก็เป็นด่านนี้นั่นเอง ป้า มันจะเป็นด่านที่ไฮเทคที่สุดแล้วนะฮะ โอ้ย ด่านไฮเทคกูยังผ่านกูยังไม่ผ่าน ไปต่อไป ตู้ตู้ตู้ เยี่ยมยอดกล้วยทอดสองถุงละ ไปต่อไปไปด่านต่อไปกันเลยจ้า เนี่ยผมด่านนี้เอง ด่านนี้ผมต้องขอบอกว่าเป็นด่านที่ ยากเอาการเลยนะ ใช้คำว่า ครับผมอ้าว กดเพชร ท่านผู้ชมผมเล่นไปกี่ครั้งแล้วนะ โอเคครบสองครั้งแล้ว สองสามไปเราก็ไปด่านต่อไปกันเลยจ้า ด่านนี้น้องขอบอกว่าผมเล่นยังไม่ ผมเล่นยังไม่ ท้ายละ จบ ถ้าใครดูถ้าใครดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะฮะ ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม